พี่อย่ามาใกล้หนูหนูมีพระพี่
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ท็อปโด
สาวน้อยจะไปไหนจ้าสาวน้อย ไปไหนจ้า เอ๊ เฮ้ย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 อย่าเฮ้ย เอ๊ เฮ้ยเฮ้ยใครส่งอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่าอุ้ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่ท็อปถูกจังหวะมาก
อย่า อุ
พี่เคยหัว้ล้อไหม
ย
เอวหวานก็มา
เอ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
๊ สาวน้อยหยุดนะครับสาวน้อย
พี่ท็อปไลฟ์หน่อย
หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้ครับ
พี่อย่ามาใกล้หนูหนูมีพระพี่หนูมีพระหนูกลัวแล้วพี่
ไม่ มีพระแล้วไงทำอะไรไม่ได้หรอกพระเนี่ย
<laughs> กลัวแล้วพี่